T Sarah พามาชมการแสดงของช้างค่ะ ช้างเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราสามารถเลี้ยงไว้เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง หรือเอาไว้ใช้งาน หรือเอาไว้เพื่อการแสดงก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่แสนรู้และแสนจะน่ารัก มาชมกันเลย
รอคอยนะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทุกท่านครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างแสนครับ ช่วงแรกช่วงนี้ครับให้ช้างโชว์ตัวกันก่อนครับเชือกแรกเดินนำหน้านะครับมีชื่อว่าน้องคำแพงเชือกที่สองน้องน้ำฝน เชือกที่สามน้องถุงเงินเชือกที่สี่น้องน้ำโชคเชือกที่ห้าน้องบ่อพลอยเชือกที่หกน้องแสงคำเชือกที่เจ็ด น้องยอดทองเชือกที่แปดน้องสุพจน์เชือกที่เก้าน้องแสนคูณเดี๋ยวแจ้งชื่อเสียงนะว่าแสนคูณจากผม นะครับเชือกที่เก้าน้องแสนคูณนะครับเชือกที่10น้องน้ำค้าง เชือกที่11น้องไอด้าเชือกที่12น้องโมเม เชือกที่13 14นี่ช้างแฝดนะครับน้องทองคำ13ทองคำ14ทองแท่งครับ ช้างแฝดนะแล้วก็เชือกที่15ครับผมน้องไดมอนด์เชือกที่16น้องน้ำเพชรเชือกที่17น้องจันทิพย์ เชือกที่18น้องสายฟ้า และเชือกที่19ครับผมน้องนิกหน่องครับโอ้19เชือกครับรอบบ่ายวันนี้โชว์ตัวครับผม นะครับโชว์ตัวทั้งหมดนะครับรอบแรกนะครับประจำวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2565กรกฎาคม19เชือกด้วยกัน รอบบ่ายนะฮะ โอเคทุกเชือกครับผมโชว์ตัวก็เสร็จแล้วก็หันหน้านะครับไปหานักเรียนแก่ผู้มีเกียรติท่านนักแสดงชื่อสวัสดีทำความเคารพทุกท่านกันด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โชว์แรกเฟิร์สโชว์ยกสองคณะทักทายกันก่อนจ้า ยกสองคณะยกสองขาหลังต่อไป ก็จะเป็นการท่านั่งนั่นแหละน่ารักน่ารักนั่งพ้นท่ากันต่อครับทุกท่านผม สุดยอดครับ น่ารักมากมาย น่ารักหลาย โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องช้างแม่แสดงด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะลงมาทักทายกับช้างแบบใกล้ชิดอยากจะลงมาให้อาหารช้างก็มี จำหน่ายมีอาหารช้างจำหน่ายก็จำหน่ายมัดละ20 บาทครับคุณผู้ชมครับผมสามารถนะครับป้อนช้างและซื้ออาหารป้อนช้างเลี้ยงช้างก็ได้ครับผมนะครับตามอัธยาศัยก็แล้วกันครับ มัดละ20 บาทก็สนี้ก็จะนำมาเข้ากองทุนช่วยช้างก็ได้นะตามอัธยาศัยก็แล้วกันครับทุกคนครับ